กดแชร์ไปให้คนที่อยากให้ เขาสวยนะเขาสวยเขาดูแลตัวเองนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะแบบนี้ อันนี้หนึ่งข้างแล้วเป็นยังไงบ้าง ดูความแตกต่าง นะคะดูความแตกต่างได้นะ เนี่ยแค่ทำนิดๆเองก็ขึ้นแล้วอะ เพราะว่าเราทำสม่ำเสมอ แล้วก็การที่จะนวดหน้าให้สวยนะคะหน้าเราต้องพุ่งต้องมี curve นะคะจะต้องมี curve ตรงไหนที่ควรจะกดตรงไหนที่ควรจะยกนะคะตรงไหนที่ควรจะปรับ คนเราถ้าเกิดว่าความที่ว่าเวลาวัยเราเพิ่มขึ้นนะคะกระดูกหน้าเราจะยุบ จะยุบพอยุบเสร็จมัดกล้ามเนื้อเราก็จะหล่น ความหย่อนคล้อยเราก็จะหล่นยิ่งถ้าเราไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะไม่ได้ทานอาหารเสริมไม่ได้มีทาครีมที่มีคอลลาเจนหรือว่าทานคอลลาเจนแคลเซียมหรือวิตามินเข้าไปช่วยแบบนี้นะคะก็จะทำให้ผิวหน้าเราเหี่ยวโทรมไวขึ้นซึ่ง